นะคะเขาขนพระนางระดับฮามาทั้งนั้นเลย ทั้งหนุ่มเติ้ลหนุ่มน้ำสาวพิงกี้สาวแตงโมงี้
โอ้โหถ้าอย่างนั้นบรรยากาศมันก็ดูเหมือนแบบไปเที่ยวดูตลกตามคาเฟ่มากกว่าเที่ยวงานวัดนะสิคะเนี่ย
เห็นด้วยค่ะ
เย้ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะทุ่มเทแรงกายแรงใจถึงสามวันสามคืนเนี่ยฝีมือยังสวยไหมคะจะดีไซน์กล้องนี้อืมสวยจริงๆเลยของใครเนี่ย
โหคุณพี่เขาสวยมากเลยอะค่ะ สวยมากเลยนี่ทำนานไหมคะเนี่ย
นานค่ะสามวันสามคืน
ตายแล้วดูสิคะของพวกหนูสู้ไม่ได้เลยอะอันนี้กลายเป็นเด็กๆแล้วเว้ยอันนี้สุดๆเลยนะคะถ้าทางจะเหนื่อย ดูสิคะ ดูข้างหลังนี่เขาเป็นการเป็นงานเป็นเรื่องเป็นราวเขาประกวดกันเลยนะถึงกับประกวดกันเลยทีเดียว
จริงเหรอพี่ขอไปดูของน้องหน่อยได้ไหม
ได้ ไปชมเลยค่ะเผื่อได้ไอเดียไปทำเป็นของตัวเองนะ
โหอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ามืดมาก่อกองทรายแต่ก็ยังสู้ของสาวโมไม่ได้เลยก็แหม เพราะนี่เป็นกองทรายสวยๆที่ใช้ในฉากแข่งขันก่อกองทรายในกองละครตลาดน้ำดำเนินรักสองที่ดาวกระจายพามาตามติดกันไงล่ะคะภาคนี้รวมเหล่านักแสดงนะคุ้นๆทั้งนั้นทั้งหนุ่มเติ้ลสาวโมหนุ่มน้ำและสาวพิงกี้และที่ถูกใจสุดๆก็คงเป็นเสื้อผ้าที่ทุกคนบอกว่าใส่แล้วชิลสุดๆค่ะคุณผู้ชม
สำหรับผมนะชอบเพราะว่าดูสบายๆดี
ไงคะ
แล้วก็ใช่เสื้อยืดแล้วก็กางเกงเลนะฮะ
อ๋อกระตุกทีเดียวก็
ใช่หลุดปกติก็เดินแล้วจะหลุดหลุดมาตลอดแต่ว่าใส่กางเกงบ็อกเซอร์ไว้ไงต้องใส่นิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันจะจุก
อนาจารนะ
นะ
อนาจารนะถ้าหลุดทีแล้วไม่ใส่นะ
ชอบไหมนะโม
โมก็โอเคเพราะว่าไม่ต้องมาห่วงสวยมากไงบางเรื่องต้องแบบว่าครบองค์แล้วก็จะต้องอุ้ยฉันสวยหรือยังอ่ะแต่อันนี้มันคือมันลุยๆไงมันก็กางเกงก็สบายผ้าใบอะไรเงี้ย
สบายดีเพราะว่าเป็นชาวบ้านชาวบ้านนะคะ
ก็ชอบเสื้อผ้าอย่างนี้นะโชคดีที่ได้ใส่เพราะปกติไม่ค่อยใส่
ใส่เลยค่ะ
ไม่ค่อยใส่เสื้อผ้าไม่ค่อยใส่เสื้อผ้า
ก็นักแสดงเรื่องนี้ส่วนใหญ่วัยใกล้เคียงกันพอมารวมตัวกันปุ๊บก็เลยยิ่งกว่าจับปูใส่กระด้งโดยเฉพาะหนุ่มน้ำที่ขยันแกล้งคนนู้นแซวคนนี้ได้ตลอด
เธอจะต้องชนะเฮ้เฮ้เธอจะต้องไม่แพ้ อุ้ยน้องเอี้ยน ไม่ได้แบ่งฟัน
นักแสดงแต่ละคนมุกเยอะนะ
น้ำอะค่ะน้ำเยอะน้ำเยอะ น้ำเยอะ น้ำมุกเยอะผู้กำกับเขาจะปล่อยให้เราเล่นแล้วก็เวลาเราเราแบบเล่นอะไรที่หลุดแล้วก็ขำเขาจะปล่อยให้เราเล่น จนแบบคือเราก็คิดเมื่อไหร่จะเทคสักทีเนี่ย
ในตัวบทก็เยอะอยู่แล้วแต่พอเราทำงานร่วมกันเนี่ยมุกอะไรที่เราแบบว่าใส่ได้ให้เข้ากับเหตุการณ์หรือว่าให้เข้ากับ กับอารมณ์นั้นน่ะมันแบบว่าแล้วก็ทันสมัยหน่อยอะไรเรามีอะไรใหม่ๆแล้วก็มาช่วยใส่กันให้ละครมันออกมา
ก็ดูอาการผู้กำกับเอาละกันค่ะว่าปวดหมองขนาดไหน เห็นซนกันขนาดนี้แต่พอถึงฉากที่ต้องใส่อารมณ์หนุ่มน้ำก็ acting ได้หายห่วงค่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก หาเรื่องเหรอ
นอกจากเรื่องซนๆแล้วพระนางกองนี้เขายังชอบแข่งกันปล่อยกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ออกมาอีกด้วย
คือตดเยอะจนจำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวก่อน
คือมันเป็นแฟชั่นหรือไงไม่ทราบนะฮะว่านางเอกจะต้องตดตดนะฮะ
ทำไมอะไปแข่ง
ไหนอ่ะ
นางเอกนางเอกจะต้องตดส่วนพระเอกเลยเลยส่วนพระเอกเลยเลย
ถ้าหนูอยู่กับน้ำเนี่ยหนูก็ ขี้ๆเลยหนูเนี่ยจะเป็นรองอยู่สองคนคือระพีพัฒน์กับเชียร์ที่คำพร
ผมไม่ต้องตดนะแค่พูดก็เหม็นแล้วแค่พูดก็เหม็นแล้ว
ผมได้รุ่นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ แพลทินัม เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นถ้าขั้นโกแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะเขาจะฝังเพชรฝังอะไรแล้ว
ผมไปเลิกที่ท่ากระบอกมาแล้วครับ เลิกแล้วครับ
แล้วมาอยู่ถ้ำกระบอกไปป้าปืดป้าปืดกันตายเลยคุยกันเรื่องผมลายอยู่
อ๋อไผ่ลมเหรอ
เขาบอกเขาไปเลิกที่ถ้ำกระบอกมาไปเลิกตดที่ถ้ำกระบอกมา
ไปแล้วก็ดีกว่าอย่างงี้ เพราะตอนนี้งอมแงมเลยนะ โอ้ยสุดๆเลยอ่ะ
เอาละค่ะไหนๆก็เล่นละครพ่อค้าแม่ขายอย่างตลาดน้ำดำเนินรักแล้วถ้าชีวิตจริงได้เป็นพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอยากขายอะไรกันบ้างล่ะคะ
ผมอยากขายก๋วยเตี๋ยวมากกว่าเพราะผมกินชอบกินก๋วยเตี๋ยวเพราะได้ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วยังแอบกินก๋วยเตี๋ยวเราได้ด้วย
อืมโอ้ล่ะ
คงเป็นส้มตำไก่ย่างอ่ะเพราะว่าที่เราถ่ายถ่ายมามันจะยังไม่ค่อยมีอันที่แบบโดนๆเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วเป็นคนแบบกินส้มตำปลาร้าได้ทุกมื้อจริงๆอะไรเงี้ย
ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ
ขายก๋วยเตี๋ยวนี่มีลูกค้าชื่ออ้ำอะไรมั่งไหมคะ
อ้ำพัชราภาตอนนี้ก็มีข่าวโอ้โห ก็ก็ไม่มีอะค่ะก็เป็นเพื่อนกันนะคะ
ผมไม่ได้มามามาขายอะไรอะครับแต่ผมมาตามหาซะมากกว่า
ดูมุก
ล่องเรือมาหารักสักคน จะรวยหรือจนพอแล้วเหอะ
หารักตามหารัก
ไปทำไปได้ค่ะ
นักแสดงเรื่องนี้นี่เขาฮาจริงนะคะ มุกเยอะมาก จริงๆน่าจะเปลี่ยนชื่อจากตลาดน้ำดำเนินรักเนี่ยก็เป็นตลาดนัดสกัดความเครียด
โอเคได้ได้ได้อันนั้น